จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรมรณรงค์และเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ พร้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณหน้าพุทธอุทยานเพชรบุระ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์และเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรม Kick Off จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมใจ สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายธงชัย สนศรีตระกูล หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่ายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนต่างๆ ร่วมกิจกรรม นายธงชัย สนศรีตระกูล หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี คณะรัฐมนตรีมีมติให้เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสูญเสียและผลกระทบจากอุบัติภัย รวมทั้งเพื่อให้ทุกภาคส่วนร่วมกันบูรณาการความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่อง โดยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ รัฐบาลได้กำหนดให้ทุกจังหวัดจัดกิจกรรม Kick Off รณรงค์ให้ประชาชนสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการจัดกิจกรรมรณรงค์และเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย เนื่องในวันป้องกันอุบัติเหตุแห่งชาติ เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ในวันนี้ยังมีการอ่านสารนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมสร้างความตระหนักและจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนแก่ประชาชน จัดกิจกรรมฝึกทักษะการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ เพื่อการกู้ชีพ กู้ภัย หรือซ้อมแผนตามความเสี่ยงภัยของแต่ละพื้นที่ รวมทั้งการจัดนิทรรศการ การแสดงสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ซึ่งในโอกาสนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดหัวข้อในการรณรงค์ว่า ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ และกำหนดช่วงควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม จนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยมุ่งเน้นให้จังหวัดมีการบริหารจัดการในลักษณะยึดพื้นที่เป็นตัวตั้ง และบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วน ให้มีการดำเนินงานอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึกและความตระหนักด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนทุกคน News24 มนสิชา คล้ายแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน